โคกพระกาฬไลฟ์สดท้าตาย เสียงหัวเราะคิกคัก และแสงไฟจากมือถือสี่เครื่อง สาดส่องไปทั่วความมืดมิดของโคกพระกาฬ ลานประหารเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างจนป่ารกชัดขึ้น มีเพียงต้นไทรใหญ่ใจกลางลานที่ยังคงแผ่กิ่งก้านสาขาราวกับกรงเล็บปีศาจ คืนนี้มันคือเวทีของล่าท้าผีแก๊ง อาร์มคือหัวโจก เขาถือไม้เซลฟี่ที่ติดมือถือไว้ ปรับมุมกล้องให้เห็นหน้าเพื่อนร่วมทีมครบทุกคน เอาละครับชาวเน็ต คืนนี้เราอยู่กันที่โคกพระกาฬ สถานที่ที่เขาว่าเฮี้ยนที่สุด ใครอยากเห็นดี คืนนี้ได้เห็นแน่ กดไลค์กดแชร์กันเข้ามา ยอดวิวในไลฟ์สดพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว พร้อมกับคอมเมนต์ท้าทายและให้กำลังใจปะปนกันไป เติ้ลเพื่อนซี้สายฮาของอาร์มชูสองนิ้วให้กล้อง ถ้าเจอผีสาวๆ สวยๆ พ่อจะจีบให้ดู เขาพูดติดตลก แต่แววตากลับสั่นไหวเล็กน้อย มิ้นแฟนสาวของอาร์มยืนกอดอกมองไปรอบๆ อย่างไม่สบายใจ อาร์ม ฉันว่าที่นี่มันแปลกๆ นะ บรรยากาศมันอึดอัด เหมือนมีคนมองเราตลอดเวลา คิดมากนะมิ้น อาร์มปัดมือ ก็มีคนดูเราเป็นพันคนไง มาเริ่มพิธีกันดีกว่า คนที่สี่คือฝ้าย หญิงสาวเงียบขรึม ผู้หลงใหลเรื่องไสยศาสตร์ เธอกางตำราเก่าๆที่หอบมาด้วยออกมา ตามตำราที่นี่คือที่รวมของวิญญาณตายโหงที่เต็มไปด้วยความแค้น การจะเรียกพวกเขาออกมาต้องทำในสิ่งที่หยาบช้าที่สุด อามยิ้มกริ่ม จัดไป พวกเขาเริ่มพิธีกรรมที่คิดกันขึ้นมาเองอย่างคะนองปาก อามหยิบขวดเหล้าที่เตรียมมาสาดรดโคนต้นไทรตะโกนด่าทอฟ้าดินด้วยถ้อยคำหยาบคาย เติ้ลร่วมวงด้วยการเปิดเพลงแดนซ์เสียงดังลั่นป่า ส่วนฝ้ายเริ่มท่องคาถาบทหนึ่งด้วยเสียงเย็นเยียบ เป็นคาถาที่เธออ่านเจอว่าใช้สำหรับเปิดประตูให้แก่ผู้ที่ถูกกักขัง มิ้นพยายามห้ามแต่ไม่มีใครฟัง ทันใดนั้นทุกอย่างก็เงียบลง เพลงจากลำโพงบลูทูธดับสนิท ลมที่เคยพัดหวีดหวิว หยุดกึก กลายเป็นความเงียบงันที่หนักอึ้งจนน่าอึดอัด คอมเมนต์ในไลฟ์สดเริ่มเปลี่ยนไป ภาพกระตุกแปลกๆนะ เหมือนมีเงาคนยืนอยู่หลังต้นไม้ว่ะ เสียงใครกระซิบ อามชะงักไปเล็กน้อย สงสัยสัญญาณไม่ดีว่ะ เขาพยายามพูดให้เป็นเรื่องตลก แต่เหงื่อเริ่มซึมที่ขมับ ช่วย ด้วย เสียงนั้นไม่ได้มาจากลำโพง แต่มันดังขึ้นในหัวของทุกคนพร้อมกัน เป็นเสียงแหบโหยที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เติ้ลหน้าซีดเผือด พวกมึงได้ยินปะวะ ฉับพลัน รากไทยที่ห้อยระย้าอยู่เหนือหัวพวกเขาเส้นหนึ่ง ดีดตัวมารัดคอของเติ้ลอย่างรวดเร็ว ร่างของเขาลอยขึ้นจากพื้น ดวงตาเบิกโพง ขาตะเกียกตะกายในอากาศ เสียงร้องอู้อี้ดังอยู่ในลำคอ ก่อนที่เสียงกระดูกคอจะลั่นดัง กรอบ ร่างของเติ้ลก็ห้อยต่องแต้งแน่นนิ่งไป กรีดดาดหมินกรีดร้องสุดเสียง อามหน้าถอดสี มือถือในมือสั่นเทา จนภาพในไลฟ์สดพร่าเบลอ คอมเมนต์ถล่มทลายด้วยความตื่นตระหนก ฝ้ายยืนตัวแข็งทื่อ จ้องมองร่างของเติ้ลด้วยแววตาว่างเปล่า ประตูมันเปิดออกแล้ว บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นสาบสางเน่าเหม็นลอยคลุ้งมาตามอากาศ พวกเขาได้ยินเสียงโซ่ตรวนลากครูดกับพื้นดิน เสียงร้องไห้คร่ำครวญของผู้คนนับร้อย ดังมาจากทุกทิศทุกทาง เงาดำตะคุ่มเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวพวกเขาวูบวาบ มันไม่ใช่ผีตัวเดียว แต่เป็นหมู่คณะแห่งความทรมาน อามหนีเร็ว มิ้นดึงแขนแฟนหนุ่ม แต่อามกลับยืนนิ่ง ตากลอกไปมาเหมือนคนเสียสติ เขายกมือถือขึ้นส่องไปที่ความมืด พึมพำกับตัวเอง ยอดวิว ยอดวิวกำลังขึ้น ต้องไลฟ์ต่อ ต้องให้คนเห็น ความคิดของเขาถูกครอบงำด้วยความโลภและความบ้าคลั่ง จิตใจของเขาถูกความอาฆาตของสถานที่แห่งนี้กัดกินจนไม่เหลือชิ้นดี มิ้นหันไปหาฝ้าย ฝ้ายช่วยกันดึงอามเร็ว แต่ฝ้ายกลับหัวเราะออกมาเบาๆ เป็นเสียงหัวเราะที่เย็นเยียบและผิดมนุษย์ เธอยกมือขึ้นชี้ไปที่มิ้น ถึงตาของมึงแล้วมึงคนสวย เสียงที่ออกมาจากปากฝ้ายไม่ใช่เสียงของเธอ แต่เป็นเสียงแหบพร่าของชายแก่ เงาดำร่างหนึ่งพุ่งเข้าหามิ้น มันคือร่างของนักโทษที่ถูกตัดคอ หัวของมันห้อยร่องแร่งอยู่บนบา ดวงตาโบลึกจ้องมองเธอด้วยความกระหาย
ภาพสุดท้ายที่มิ้นเห็น คือรอยยิ้มวิปริตบนใบหน้าของฝ้าย ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดลง พร้อมกับเสียงกรีดร้องที่ถูกตัดให้สั้นลง อาร์มยังคงไลฟ์สดต่อไป ภาพในจอคือใบหน้าตื่นตระหนกบิดเบี้ยวของเขา ที่สลับกับความมืดมิด และเงาประหลาดที่เคลื่อนไหวไปมา เสียงกรีดร้อง เสียงหัวเราะ และเสียงกระซิบดังปะปนกันจนฟังไม่ศัพท์ ผู้คนนับหมื่นที่ดูไลฟ์สดในตอนนั้น ได้แต่พิมพ์ข้อความด้วยความหวาดผวา หลายคนโทรแจ้งตำรวจ แต่ไม่มีใครรู้ตำแหน่งที่แน่ชัดของพวกเขา ภาพสุดท้ายที่ไลฟ์สดตัดไป คือเงาของฝ้ายที่เดินเข้ามาหาอาร์มช้าๆ ในมือของเธอมีบางอย่างที่แหลมคมและเปื้อนเลือด ก่อนที่กล้องจะตกกระแทกพื้น และสัญญาณก็หายไปตลอดกาล เช้าวันรุ่งขึ้น ตำรวจพบเพียงอุปกรณ์ไลฟ์สดที่พังยับเยินตกอยู่ที่โคนต้นไทรใหญ่ พวกเขาไม่พบร่องรอยของวัยรุ่นทั้งสี่คน ราวกับว่าพวกเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้ แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น คลิปไลฟ์สดสุดท้ายของล่าท้าผี GANG ถูกดูดไปและแพร่กระจายไปทั่วอินเทอร์เน็ต ใครก็ตามที่ดูคลิปนั้นจนจบ ว่ากันว่าจะได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อของตัวเองในความมืด และในทุกคืนเดือนมืด พวกเขาจะเห็นใบหน้าบิดเบี้ยวของอาร์ม ร่างที่ถูกแขวนคอของเติ้ล และรอยยิ้มโรคจิตของฝ้ายปรากฏขึ้นที่มุมห้อง เพื่อเชื้อเชิญให้ไปเยือนโคกพระกาฬด้วยกัน พวกเขาไม่ได้สูญเสียแค่ชีวิต แต่ยังสูญเสียตัวตน กลายเป็นส่วนหนึ่งของตำนานสยองขวัญบทใหม่ เป็นผีเฝ้าโคกพระกาฬ และไล่ล่าเหยื่อรายต่อไปผ่านหน้าจอตลอดกาล